อ่าสวัสดีครับผมคนดูสังเกตบ้านและหลังผมให้ดีครับคนดู บ้านหยินหยางคือหายไปแล้วครับผมบอกเลยครับผมโคตรเซ็งครับคนดูหายไปไหนก็ไม่รู้ครับอุตาลาเล่ตาลาด้วยครับผมแม่โดยปกติแล้วใช่ไหมคนดูฮะบ้านก็คือถ้าเกิดเราไม่ได้กดเปลี่ยนมันก็จะอยู่กับเราตลอดไปนะครับผมเพราะว่าหากเราเปลี่ยนก็ต้องทำการซ่อมบ้านนั่นเองฮะคนดูเพราะว่าทุกอัปเดตจะเพิ่มตัวละครเข้ามาผมมั่นใจเลยว่าผมไม่ได้เปลี่ยนแน่นอนครับและเราต้องหาอีกสิบห้าตัวถึงจะได้บ้านกลับมานะครับผมคุณดูไม่ก็ไอหามันก็มันก็ซื้อเอาได้นะครับผมแต่ประเด็นก็คือใช้ไม่กี่วันก็จะอัพบ้านเพิ่มอย่างคือทำบ้านก็ค่อนข้างจะแพงด้วยนะครับผมตอนแรกคือบ้านอย่างมันสวยกะใช้ยาไม่เปลี่ยนแล้วครับผมสรุปเลยก็คือกูซวยตอนแรกคือผมคิดว่าเออผมกดผิดหรือเปล่าผมก็ทำการตัดสินใจไปย้อนดูคลิปนะครับผมฮะว่าบ้านมันหายตอนไหนเพราะว่าในวันอัปเดตนั้นมันก็ยังคงมีอยู่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับผมอ่านี่จะเป็นเอ่ออัปเดตล่าสุดก็คือวันเสาร์ที่มีตัว limited เข้ามานะผมกำลังทำการเก็บรวบรวมอยู่นั่นเองครับผมประมาณนั้น ซึ่งตอนนี้มันก็ยังมีอยู่นั่นเองแล้วก็ทำการยืนรออัปเดตไปครับประมาณสองนาทีครับผมก็ดูครับ โอเค นี่ก็นั่งลงนั่งรอไปซึ่งอ่าเราข้ามไปตอนที่ช่วงระหว่างอัปเดตแล้วกันนะฮะว่าเป็นยังไงนะอ่านี่ตู้ครับยังคงอยู่คิดถึงตู้ครับจังอย่างน้อยก็ได้ตัวดีกับตู้ฟิวครับอ่าตอนนี้อีกสองนาทีใกล้จะอัปเดตแล้วอ่าแอดมินทำการเตือนแล้วนะครับผมแซมมี่ทำการเตือนแล้วอ่ะและแล้วตอนนี้ก็อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมซึ่งเห็นหรือเปล่าครับผมบ้านยังคงอยู่เนาะแต่ว่ามันเพิ่งอัปเดตนะครับผมและซึ่งใช้เวลาเพียงแค่ไม่ถึงนาทีบ้านก็หายไปครับผมอ่ะเราขอไม่ตัดแล้วก็ให้ดูแล้วกันซึ่งผมก็ตกใจเฮ้ยนี่มันของใหม่นี่ว่าว้าก็เลยเออไปยกนะครับผมก็ดูครับอ่าใช้เวลาเพียงไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับผมก็ดูยึบ นี่ครับใส่เข้าไปปุ๊บ แล้วก็นั่งดูครับผมโอเคว้ยขาดหลายตัวจังเลยหวังว่า เอฟ ซี จะมีดีลลับนะไม่ต้องห่วงอะไรเงี้ยครับประมาณนี้ครับผมแล้วก็ทำการเอ่อนั่งบทไปเรื่อยตามคลิปนะครับผมฮะว่าเฮ้ย เอฟ ซี เราจะมีขายป่าววะกูคงดวงซวยพอหันกลับมาปุ๊บคุณดูเห็นหรือเปล่าครับ ใช่ครับผมตอนนี้ผมเลยมั่นใจแล้วฮะว่าเออบ้านผมนั้นโดนยึดแล้วครับผมก็ดูครับกูไม่ได้กดผิดแต่ว่าแซมมี่ยึดบ้านเราไปแล้วครับเออจะว่าไปแล้วจริงๆเราก็รู้แต่วันอาทิตย์แล้วนะฮะแต่ว่าแล้วก็เพิ่งมาสังเกตในวันนี้นะฮะว่าบ้านมันหายไปโคตรซวยครับผมไม่รู้ว่ามันบั๊กหรือเปล่าเอาตรงก็คือทำบ้านค่อนข้างจะแพงนะครับผมแต่ถ้าเกิดมันมาทำไม่ถาวรผมคิดว่าไม่น่าจะคุ้มในตอนนี้นะครับผมเพราะว่าเออถ้าเกิดแซมมี่ทำการปรับแบบนี้ก็ซวยครับผมแต่อาจมองในแง่ดีก็คือผมอาจจะบั๊กหรือเปล่าบ้านใครหายบ้างครับเห็นไหมคุณดูฮะทุกอัปเดตมันจะทำการเพิ่มตัวละครเรื่อยๆนะครับผมถ้าเกิดเราพลาดไปสักเอ่อสัปดาห์หนึ่งมันก็เพิ่มยาวอย่างน้อยก็จะซ่อมบ้านมันก็หลายร้อยบาทนะครับผมมันก็ไม่คุ้มอย่างแน่นอนฮะตอนนี้คือถ้าเกิดแซมมี่ปรับจริงๆแล้วก็นะครับผมซวยครับน้องบ้านไม่ถาวรและถ้าเกิดเราต้องหาเงินไปซ่อมบ้านเรื่อยแล้วก็นะครับผม เอาเงินไปเช่าเซิร์ฟวีน่าจะคุ้มกว่านะก็ดูแต่ถ้าเกิดทำเป็น challenge มันก็ได้อยู่นะครับผมแต่ถ้าเกิดเอ่อทำกะใช้ยาวก็น่าจะไม่คุ้มในตอนนี้ครับผมก็หวังว่าแซมมี่จะแก้นะฮะคุณดูฮะโคตรสวยครับไม่ก็และตอนนี้ก็เวลาตีห้าครับผมคุณดูฮะได้เวลา Taco Tuesday ซึ่งเมื่อกี้แซมมี่ประกาศแล้วผมแคปไม่ทันนะก็คือเขาบอกว่าสัปดาห์หน้าจะมีฐานของฮาโลวีนเข้ามาครับซึ่งเราต้องทำการรวบรวมในส่วนของเอ่อตัวฮาโลวีนอีเวนต์ทั้งหมดถึงจะได้ฐานนะครับผมก็นับว่าน่าสนใจและถ้าเกิดฐานมันสวยและใช้ถาวรได้ก็จะดีมากนะครับผมคนดูซึ่งเอ่อตัวฮาโลวีนอีเวนต์มันมีแค่ยี่สิบกว่าตัวเองนะครับผมใช่ไหมจากไอเครื่องฟิลนะครับผมยี่สิบกว่าตัวถ้าถือถ้าได้มาก็น่าจะคุ้มอยู่นะครับผมถ้าเกิดแค่ทำการรวบรวมมาแล้วก็เอ่อวิธีเดิมนะครับผมก็ขอยืมถือแน่ใครมีตัวแรก็ขอยืมถือทำบ้านที่เกครับผมประมาณนี้ครับหรือนี่คือเหตุผลที่แซมมี่ทำการปรับบ้านให้หายไปเพราะว่าเขาทำการ add เออบ้านฮาโลวีนเข้ามานะครับผมใช่ไหมให้คนแบบเปลี่ยนเรื่อยๆเรื่องประเด็นคือกูซวยไงกูทำเป็นพันไงเอาล่ะสวัสดีครับทุกคนอ่า <laughs> สวัสดีแซมมี่คนอารมณ์ไม่ค่อยจะดีใน Taco Tuesday เหมือน Taco Tuesday นี้จะไม่ค่อยมีอะไรด้วยนะครับผมไม่ได้มีตัวอัปเดตเพิ่มเข้ามาใช่ไหมอ่าขอให้เป็นวันอังคารที่ดีนะเพราะว่าฉันดีมากแต่กูไม่ดีเอาบ้านกูคืนมาแซมมี่เอาบ้านกูคืนมาวันนี้ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายนะฮะขอแค่ได้ข่าวสารดีๆจากอุ๊ยนี่ไง อ๋อเขาว่าเออเขาไม่ว่างเพราะเขากำลังทำอีเวนต์อินโดนีเซียแล้วก็จะมี โอ จี ใหม่เข้ามาว้าว Hope you guys still enjoy นะได้เลยจัดไปครับเห็นไหมช่วงนี้ก็เออติดอีเวนต์ใหญ่ก็เลยแบบไม่ได้ว่างมาหาตัวอัพเข้า Taco Tuesday เลยเนาะคนดูนะว่าน่าเศร้ามากครับตอนนี้ก็จังหวะนี้ก็หาตัวใส่นู่นนี่นั่นก่อนละกันเดี๋ยวเรารอเออ secret ก่อนละกันนะคนดูฮะหวังว่าเซมิจะเสกมาเพราะว่าจะเอามาฟิลด้วยนั่นเองครับผมหวังว่าโรงทานวันนี้เออเซมี่จะให้เราคุ้มๆนะครับผมขออย่างน้อยอ่ะขอตัวไปดีๆมาจากการฟิลได้บ้างก็ยังดีนะแซมมี่ ไปครับ ใส่ไม่ได้ดีกว่าไม่ใช่ทาโก้นี่โอ้คาคูคาราจ้าครับผมเอาล่ะตอนนี้อ่า secret เราก็ครบเรียบร้อยแล้วนะครับผมเพราะว่าเรามีนกเกลือสามตัวและและตัวท้ายครับผมฮะขออนุญาตทำการใส่เข้าไปเลยกันแล้วกันนะฮะไป อึ๊บ เรียบร้อยดูกันว่าวันนี้จะได้หรือเปล่านะครับผมที่จริงต้องรอหนึ่งชั่วโมงครึ่งแต่ว่าไม่ต้องห่วงครับยังไงแซมมี่ก็ skip ให้เราเพราะว่านี่คือโรงทานของฟรีครับใครอยากได้ fill luck บ้างอุ้ยเพิ่ม luck ด้วยว่ะจัดไปแซมมี่ <coughs> มาเพิ่มด้วยผมอุ้ยน่าไงผมบอกแล้วไม่ต้องรอนานครับไม่ต้องรอนานครับ แต่หูทองคำมาเลย <laughs> แต่เกลือครับ แต่เกลือ โอ้มาแล้วฮะเออเพิ่ม luck ของตู้ฟิวนะครับผมทีนี้ก็ใส่เข้าไปเพิ่มนะ เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเราก็รอ secret อีกสามตัวนะครับผมจากโรงทานหวังว่ารอบนี้พะโล้โรงทานจะอร่อยนะแซมมี่ขอ secret อีกสามตัว lucky box lucky box ของฟรีครับลูกชิ้นโรงทานครับอันนี้ลูกชิ้นครับ เอาไปก่อนครับลูกชิ้นปลากับลูกชิ้นเอ็นครับเอาไปก่อนโอ้โหมาแล้วครับผัดผักบุ้งไฟแดงครับน้องโรงทานครับขอบคุณแซมมี่ครับเอาละฮะไปครับขนไปก่อนครับผมอุ้ยแซมมี่นี่มาครับพะโล้ครับ พะโล้ครับเอาละครับพะโล้มาครับเรียบร้อยของคาวมาแล้วของหวานครับผมเราขาดแค่ของหวานครับจัดไปรอสักครู่ไว้ <laughs> แล้วมาไวด้วยของหวานครับผมโอ้โห <laughs> อ่าเนี่ยไปก่อนครับกล้วยบวชชีครับผมส่วนนี้บัวลอยครับ ครบแล้วครับย่อยแล้วเอาเป็นแตนแล้วกันเนาะเพราะว่าอ่าแตนมีสองเทรดนะครับผมจัดไปครับเรียบร้อย เอาล่ะทีนี้ก็ทำการฟิลกันเลย ฮึบไปครับ ผมว่าไม่ต้องรอหรอกเดี๋ยวเออแซมมี่ก็ skip ให้ดีอยู่ดีนะครับผม โว้ยเก้าอี้ล่างรวมครับผมสี่ล้านขอบคุณมากครับแซมมี่เดี๋ยวละอุ๊ย <laughs> อย่างที่บอกครับผมฮะว่า ไม่ต้องรอนานครับลงทาวันนี้อิ่มมากแต่เกลือปื้ดเลยนกไม้แก้ว กูย่อยกูย่อยสองตัวนี่แหละไปย่อยต่อใส่ต่อเข้าไปแล้วก็เออสองตัวที่เริ่มใหม่ก็ทีนี้เราก็จะขาด secret แค่ตัวเดียวนะครับผมเดี๋ยวรอแล้วกันผมว่ายังไงก็มาครับแป๊บเดียว <laughs> ยังไงก็มาครับ secret อะเรียบร้อยมีคนบอกว่าอยากได้ลาวากาอุ้ย <laughs> รู้สึกไม่เคยดีใจนี้มาก่อนลาวาก้ามาครบแล้วครับไปครับย่อยต่อครับมันจะไม่มาหรือไงวะคุณดูครับไอตัวไอลอสโมบินี่ครับผมมาครับแซมมี่ spawn ฐานครับผม อุ้ย <coughs> จอบจอบครับแล้วก็ดูฐานครับว่าจะมี secret ให้เราเพิ่มเติมหรือเปล่า ไป แซมมี่รีบ skip หน่อยนะแซมมี่ โอเคครับมีแซมเอ่อ spider ตัวหนึ่งครับผม ไปสองตัว <laughs> เฮ้ยวันนี้ย่อยมันเลยวะคนดูครับย่อยมันเลยวะอุ้ยมาอีกแล้วคนดูหม้อหุงข้าวเออโรงทานนี้ไวมากครับน้องหม้อหุงข้าวนี่ไวมากครับแต่ว่ามันจะอร่อยหรือเปล่านี่สิ ไม่อร่อยครับน้องนกมา <laughs> สามตัวแล้วครับไม่อร่อยครับเฮ้ยอ่ะขายแค่ตัวเดียวนะครับผมทีนี้ก็เดี๋ยวเรารอกันแล้วกันนะเพราะว่ายังมีตัวไหนมาสิอ้า ว้ย ดูดูดูมา ขอบคุณมากครบแล้วครับ เรียบร้อยครบแล้ว เอาไปทำพิธีกรรมนะไม่หรอกจะไปย่อยเรียบร้อยครับผมครบครับยัดต่อแล้วกันไปทีนี้ก็รอแล้วอะเขาบอกว่าเขาจะ skip ให้เออสองถึงสามนาทีนะครับผมอ่ะประมาณนั้นได้ครับจัดไป ไม่ต้องสแปมกันนะได้ครับผม <laughs> ไวมากเกกดต่อแล้วกันมาอร่อยไหมอร่อยไหมรอบสี่ รอบสี่มาครับ โอ้โหวิ่งน็อกทุกรอบเลยว่ะไม่อร่อยเลยฉันจะ spoil พวกแกมากเกินไปแล้วเออว่ะคนดูครับแซมมี่สั่งอะไรแม่งทำหมดเดี๋ยว skip เดี๋ยว secret นะครับผมเยอะมากเอาไปเอออะไรวะ ไม่แก้วอ่ะไม่แก้วเหรอ <laughs> มันบ่นแต่มันก็ให้ไว้คนดูครับ แซมมี่มันบ่นแต่มันก็ให้นะแมงกะพรุนหัวกระสุนครับเมนูเด็ดแต่ว่าไม่มีตัวย่อยแล้ว โอ้ได้เออ สีลุยแล้วนะครับผมโชคดีมากแต่วันนี้จะโดนบิดมาเตโอหรือเปล่าน่าสนใจครับ ว่า หวังว่าจะไม่โดนนะมีแม่มาเตโอรออยู่ อุ้ย <laughs> สีลุงจริงด้วยครับผมรอบนี้ไม่บิดว่ะรอบที่แล้วก็คือไม่มีมาเตโอแต่รอบนี้พี่แกมาว่ะจัดไป ว้าวต่อเวลาลงทานครับผมเกือบชั่วโมงเลยว่ะคนดูครับว่าน้องๆได้อะไรจากโรงทานแซมมี่ก็ขอไว้ละกันนะครับผมขอบคุณทุกคนที่มาเล่นนะได้เลยแซมมี่วันนี้แม้ว่าโรงทานจะอิ่มแต่ว่า มันก็ไม่อร่อยเลยวันนี้เกลือมากเอาเป็นว่าน้องๆได้อะไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะฮะแต่ผมนั้น เอาบ้านกูคืนมาแซมมี่เอาบ้านกูคืนมาเดี๋ยวนี้บ๊ายบาย